สวัสดีค่ะ วันนี้น้องวาวากับโชกุนจะมารีวิวรางแข่งรถ Geki Drive ค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ตัวรางทำมาจากพลาสติกค่ะ เป็นท่อนๆค่ะ มีทั้งหมด สิบสอง ชิ้นค่ะ เวลาประกอบก็จะยกทับซ้อนค่ะ แล้วก็ใช้มือกดค่ะ นะคะก็จะมีคลิปมาให้ค่ะ เอาไว้ เอาไว้ล็อกค่ะ ล็อก ประกอบเสร็จแล้วค่ะ เรามาดูตัวรางกันเลยค่ะ รางมีลักษณะเป็นรูปวงรีค่ะ มีความกว้าง เก้าสิบ เซน ยาว หนึ่งร้อยสามสิบแปด เซน สูง ยี่สิบ เซนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแถบกั้นไม่ให้รถออกนอกทางค่ะ มีทั้งสนามเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดสตาร์ทค่ะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นแถบหมากรุกค่ะ เป็นแถบเส้นชัยค่ะ วันนี้เราเอารถ Geki Drive มาแข่งกันสองคันค่ะ มีคันสีแดงก็สีดำค่ะ เรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ ตัวรถมีรูปร่างสวยงามค่ะ มีเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อหลังค่ะ ใช้ถ่าน เอ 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 สองก้อนค่ะ เรามาเปิดดูด้านในด้านในกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราเอารถมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับระหว่าง รถ Geki Drive รถ Dangun แล้วก็รถ Tamiya นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือรถของ Geki Drive นะครับตัวนี้ก็คือ Dangun นะครับส่วนตัวนี้ก็คือรถ Tamiya นะครับ รูปร่างตัวรถเขาไม่เหมือนกันนะครับ รถของ Dangun ก็จะเป็นรูปร่าง เปรียวเพียวแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนเหมือนเป็นเรือนะครับ เป็นปลายแหลมๆส่วนอีกสองคันนี้ต่างกันตรงระบบขับเคลื่อนนะครับคือ Tamiya จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ส่วนของ Geki Drive จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็ฐานก็คนละแบบนะครับ Tamiya จะเป็นฐาน เอ เอ สองก้อนนะครับส่วน Geki Drive คือฐาน เอ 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 สองก้อนครับ
เดี๋ยวเรามาแข่งเลยกันเลยค่ะ
อ่า ก่อนจะรถกันเลยครับ พ่อน้องวาวากับน้องวาวาจะแข่งกันอีกรอบนะครับ พ่อน้องวาวาใช้รถคันสีดำน้องวาวาใช้รถคันสีแดง
ใช่ค่ะพ่อ
น้องวาวาพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเตรียมตัว หนึ่งสองสามไปเลย ไปแล้ว อ้าวแซงแล้วในที่สุด ก็แซงไปแล้วครับอ้าวแซงอีกรอบแล้ว รถคันสีแดงแผ่วไปแล้วนะครับอ่า เดี๋ยวเราจะรถ Dangun สองคันมาแข่งกันดูนะครับ ดูกันเลยครับ เหมือนคันสีขาวจะแรงกว่านะครับ กำลังไล่จี้คันสีดำแล้ว คันสีขาวเตรียมจะแซงคันสีดำแล้วครับ ต่อท้ายกันแล้ว
พ่อไปโรงเรียนค่ะ ถ้าไปโรงเรียนบอกว่า
อ้าวคันสีขาวแซงแล้วครับ
เป็นรถไฟฟ้า
อ่า อ่าคันสีขาวเตรียมจะน็อกรอบอีกรอบเลยนะครับ ต่อท้ายแล้ว อ่าแซงแล้วครับสีขาวแซงอีกแล้ว ลักษณะการเล่นก็เป็นประมาณนี้นะครับแต่นี่เป็นรถของ Dangun นะครับมาวิ่งบนราง Geki Drive เดี๋ยวเราจะเอารถ Tamiya ลองวิ่งบนรางของ Geki Drive ดูบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ มันเขาจะวิ่งไม่ค่อยได้นะครับ สำหรับตัวรางรถ Geki Drive เท่าที่พ่อน้องวาวามีเก็บทั้งรางรถ Dangun แล้วก็ Tamiya แบบสามเลนนะครับ รางรถของ Geki Drive มีขนาดที่ พอเหมาะนะครับ คือไม่เล็กไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ ตัวรางมีลักษณะเป็นรูปวงรีนะครับ ในการเล่นจะเป็นการอาศัยความผิดพลาดของรถคันข้างหน้านะครับ เพื่อให้รถคันหลังแซงนะครับ หรือเป็นการเบียดกระแทกกันของรถนะครับ เพื่อให้เกิดการแซงกันนะครับ ความสนุกอยู่ที่การลุ้นกันในการแซงของรถนะครับ หรือการกระแทกการชนกันในรางนะครับ ในคลิปพ่อน้องวาวาและน้องวาวา ทำการเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ ส่วนการเล่นจริงๆ ขึ้นอยู่กับน้องๆเลยนะครับ ว่าชอบเล่นกันแบบไหนนะครับ อาจจะวิ่งกันจนนอกรอบหรือ นับจำนวนรอบในการวิ่งเอาชนะกันนะครับ สำหรับรางรถ Geki Drive ก็สามารถเอารถของ Dangun มาวิ่งได้นะครับ และด้วยความเร็วของรถ Dangun ซึ่งวิ่งได้เร็วกว่ารถ Geki Drive ก็จะทำให้การเล่นมีความสนุกสนานมากขึ้นนะครับ จากที่ทดลองวิ่งเล่นกันกับน้องวาวานะครับ รถ Geki Drive และก็รถ Dangun นะครับ ก็วิ่งได้ทั้งคู่นะครับ ส่วนรถ Tamiya โฟร์ Wheel Drive อาจจะวิ่งได้ไม่ดีนักนะครับ เนื่องจากตัวรถเขา มีพื้นฐานที่เหมาะสำหรับการวิ่งในเลนที่เป็นทางเรียบมากกว่านะครับ สำหรับรางรถ Geki Drive เดี๋ยวเราจะนำมาทำการรีวิวให้ชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ อาจจะลอง modify ตัวรถนะครับ เช่นการเปลี่ยนมอเตอร์ หรือทำให้รถแรงขึ้นนะครับ แล้วมาลองดูกันนะครับว่า จะวิ่งเล่นได้สนุกสนานกันมากน้อยเพียงใดนะครับ
คลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ